ก็ขอขอบคุณ เอ่อทุกทุกคะแนนเสียงที่อยู่ในเขตเทศบาลนะคะเนาะแล้วก็เอ่อกองเชียร์ด้วยที่ไม่อยู่ในเขตก็ช่วยกันให้กำลังใจนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำงานร่วมกันเหมือนเดิม
สภาเทศบาลสมัยสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัยที่หนึ่งครับตามระเบียบวาระดังนี้นะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเรื่อง ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ประกาศคณะกรรมการเลือกตั้งผู้ได้รับ เลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลโชคชัยคือนางลลิพัฒน์ พุทธิศาสตร์ ประกาศณวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญนายกเทศมนตรี ตำบลโชคชัยแถลงนโยบายครับเชิญครับ
ดิฉันจะบริหารงานยึดหลักการ การบริหารแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา เพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ให้กับครอบครัว ชุมชน และสังคม ในเขตเทศบาลตำบลโชคชัย ทิศทางการพัฒนาจะยึดความถูกต้องของประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารงานโครงการต่างๆ ของเทศบาลตำบลโชคชัย ดิฉันจะบริหารงานเทศบาลตำบลโชคชัย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจภายใต้กฎระเบียบราชการ และตามนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลโชคชัย ในคราวเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้กำหนดนโยบายในการบริหารงานเทศบาลตำบลโชคชัยดังนี้ หนึ่ง นโยบายด้านการบริหารงาน ยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แบบมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน และพี่น้องประชาชน เพื่อให้การบริหารงานและการจัดทำบริการสาธารณะ และการใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สอง นโยบายด้านศาสนา วัฒนธรรมและประเพณีของท้องถิ่น จะสนับสนุนส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะ ขนบธรรมเนียมประเพณี วิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีงาม จัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพุทธศาสนา และส่งเสริมประเพณีงานแห่เทียนพรรษาให้ยิ่งใหญ่ สาม นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐานและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จะก่อสร้างปรับปรุงต่อเติมเปลี่ยนแปลงทำนุบำรุงระบบน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ขยายเขตไฟฟ้าและระบบแสงสว่างในที่ทางสาธารณะให้ทั่วถึง สี่ นโยบายด้านการป้องกันและระงับโรคติดต่อ จะส่งเสริมและเสริมสร้างให้ประชาชนมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ การควบคุมการป้องกันโรคและฟื้นฟูสุขภาพ ห้า นโยบายด้านการส่งเสริมพัฒนาสตรีเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุและผู้พิการ จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชน ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส ผู้ไร้ที่พึ่ง ผู้พิการตามกฎหมายว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพ คนพิการ และการให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน หรือไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ให้ดำรงชีวิตหรือประสบปัญหาสาธารณภัยต่างๆ หก นโยบายด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ส่งเสริมและพัฒนาตลาดให้มีมาตรฐาน ถูกสุขลักษณะ ส่งเสริมผู้ประกอบการร้านอาหารแผงลอย ให้มีความรู้เกี่ยวกับสุขลักษณะตามหลักสุขาภิบาล จะมุ่งมั่นเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นโยบายดังกล่าวข้างต้น จะบรรลุเป้าหมายเกิดผลสำเร็จได้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากท่านสมาชิกสภาเทศบาล จากเจ้าหน้าที่เทศบาลผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และจากองค์กรทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน ดิฉันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังคำแถลงนโยบาย และการบริหารงานของเทศบาลตำบลโชคชัยในครั้งนี้ กราบขอบพระคุณประชาชนในเขตเทศบาลตำบลโชคชัยทุกท่านที่กรุณามอบหมายความความไว้วางใจให้กับดิฉันในการปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลโชคชัยขอบคุณค่ะ
ต่อจะต่อไปนะครับจะเป็นระเบียบวาระที่สี่เรื่องการคัดเลือกคณะกรรมการตรวจ รายงานการประชุมนะครับ ขอให้สมาชิกสภาเทศบาลเสนอชื่อผู้ที่เห็นว่าสมควร ให้เป็นคณะกรรมการ ตรวจรายงานการประชุมคนที่หนึ่งครับ ขอเชิญท่านหนำพลโทครับ
เรียนท่านประธานสภาเทศบาลตำบลผู้แทนที่เคารพผมนายหนำ ชวนโชคสมาชิกสภาเทศบาลเรียนท่านที่สองขอเสนอนายหนำชวนโชคเป็นคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมครับ
ขอผู้รับรองสองท่านครับ ครับรับรองสองท่าน ขอให้สมาชิก สภาเทศบาลเสนอชื่อผู้ที่เห็นว่าสมควรให้เป็นคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมคนที่สองครับขอเชิญท่านคูณเมืองกระโทกครับ
เรียนท่านประธานสภาเทศบาลตำบลโชคชัย ผมนายคุณเมืองกระโทก สมาชิกสภาเทศบาล เขตเลือกตั้งที่สอง ขอเสนอ นางประคองสุภกฎ เป็นคณะกรรมการ
ครับขอผู้รับรองสองท่านครับ
ผู้รับรองถูกต้อง
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปครับขอให้สมาชิกสภาเทศบาลเสนอชื่อผู้ที่เห็นว่าสมควร ให้เป็นคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมคนที่สามครับ ขอเชิญท่านบุญมีครับ
ท่านประธาน สภาเทศบาลตำบลโชคชัยที่เคารพผมนายบุญมีปากกระโทก สมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่ง ขอเสนอนายวินัยสุวรรณโยธีเป็นคณะกรรมการตรวจการ ประชุมการเลือกตั้ง ครับ
ขอผู้รับรองสองท่านครับ
ผู้รับรองถูกต้อง
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีสมาชิกท่านใดจะเสนอบุคคลอื่นอีกหรือไม่ครับ หากไม่มีถือว่ามติที่ประชุมเห็นชอบให้ นายคูณเมืองกระโทกสทคูณเมืองกระโทกครับสมาชิกสภาเทศบาลเขตสอง นางประคองสุปกฎสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งและนายวินัยสุวรรณโยธีสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งอีกหนึ่งท่านครับเป็นคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมครับ มติเห็นชอบนะครับต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ห้านะครับเรื่องอื่นๆมีสมาชิกท่านใด จะเสนอเรื่องอื่นๆหรือไม่ครับ หากไม่มีผมขอปิดประชุมครับ
หลังจากนี้ต่อไปก็ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ จะร่วมไม้ร่วมมือกับท้องถิ่นในการบริหาร พื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลโชคชัยมีอะไรก็ จะนำเรียนปรึกษาท่านนายก มีอะไรก็จะบอกสมาชิก ในการบริหารในส่วนต่างๆนะครับ
เอาดีๆเนาะ